นี่พี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดอันขนมมักถั่วนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินมื้อน่ะกว่า
ของบ่มีลาง
เออของมันบ่มีรางมันก็บ่มีอันอันพิมพ์มันนะ บ่มีพิมพ์มัน อยู่พี่ก็เจ้าห้องว่าเป็นราง อยู่อยู่พุ่นเขาห้องพิมพ์มันบ่มีพิมพ์มันพี่น้องก็เลยเฮ็ดแบบนี้ ปาดเอาเพื่อสิได้กินขนมมักถั่วมื้อนี้ ยังบ่ทันแล้วนะเพื่อจะได้กิน เขาเจ้าก็สิคั่วคั่วคั่ว อีแม่เฮ็ดให้กิน กินแซ่บๆเด้อลูกเขยเอ้ย <laughs> มึงแน่เพื่อจะได้กินบ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ยอีแม่เฮ็ดให้กินนี่นะ เกลือแตกเกลือแตน ฮ้อนก็ฮ้อน แล้วก็ใส่ถุงอันนั้นก็เพื่อเราสิเฮ็ดได้ เราเฮ็ด แม่ย่าเฮ็ด ขนมบักถั่วให้ลูกเขยเรากิน นี่เฮ็ดได้แล้วพี่น้องก็ได้ประมาณนี้นะเฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ สิใส่ถุงบัดนี้ บัดนี้ก็สิใส่ถุงกำลังเฮ็ดเป็นอันนี้อยู่ เบิ่งซะเราสิใส่ถุงซอยแม่ย่า อันนี้เฮ็ดใส่ขนมมกเด้อพี่น้องเด้อ ขนมมกกับขนมเทียนทางนั้นนะพี่น้อง ทางนั้นก็จะห้องขนมเทียนทางนี้ห้องขนมมก ไข่บักถั่วเหลือง เฮ็ดกัน ขนมบักถั่วน้ำแล้วก็อันนี้ขนมเทียนอ่ะ อยู่ประเทศลาวก็จะห้องขนมมก ขนมสามเหลี่ยมขนมเทียนนั่นแหละพี่น้อง เฮ็ดอารมณ์กินอยู่กรุงเทพ แล้วเขาแล้วเขาแล้ว
ให้สิแล้วขั้นแหน่เฮ็ดเบาๆมือเบาๆ ล่างเบาๆ ก็บ่จักเบาๆเนาะ
จ้ะ วันนี้ก็สิมาใส่ถุงพี่น้อง หาใส่ถุง น่ารัก นี่ใส่ถุง เพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ยทั้งฮ้อนทั้งหยังเนี่ยเพื่อจะได้กิน กินแซ่บๆเด้อลูกเคยเอ้ยประหยัดกินเด้อ <laughs> แม่เฒ่าเฮ็ดให้ลูกเคยกิน นี่พี่น้อง ห่อหมกกันแล้วเรียบร้อยห่อหมกกะห่อขนมเทียนแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ลูกสาวกับห่อซอย ลูกสาวหลากับห่อซอย อันนี้ก็เฮ็ดใส่ถุงแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เออ
เออ
เมื่อไรบ่ทาน
เออเดี๋ยวสิติด
สิเฮ็ดขนมน่ะ
เออเดี๋ยวสิติดดอก แล้วก่อน
เบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เออเฮ็ดเลี้ยงเลี้ยงงามๆด้วยแม่ นี่ แม่เฮ็ดให้เฮ็ดให้ไปให้ลูกไปกิน ไปกินอยู่กรุงเทพ ลูกสาวก็เฮ็ดขนมห่อหมกให้แม่มาแหน่ลูกสาวก็ซอยแม่ ลูกสาวงาม <laughs> นี่แม่ย่าเรากำลังเลี้ยงอยู่ ห่อหมกก็ได้ซำนี้แหละพี่น้อง เอาไปกินอยู่กรุงเทพ ชาวลาวสิลงกรุงเทพแล้วบัดนี้ บัดนี้ชาวลาวก็สิลงกรุงเทพแล้วพี่น้องเฮ็ดขนมข้าวต้มไปกินอยู่กรุงเทพแล้ว อันนี้เป็นหมักถั่วตัดเด้อพี่น้อง ขนมหมักถั่วอยู่พี่เขาห้อง อยู่พุ่นก็ห้องถั่วตัด เฮ็ดแล้วก็สิ เวลาเฮ็ดเนี่ยมันฮ้อนๆแล้วเคี่ยวเรียบร้อยแล้วเราก็มาเทใส่อัน อันกระโตก
ล้างมัน
เออใส่นี่แหละใส่กระโตกไม้นี่เห็นไหมกระโตกไม้พี่น้องกระโตกโบราณ เขาห้องพิมพ์มันน่ะแหละพิมพ์แต่ว่าหางมันไม่ได้เป็นพิมพ์แบบว่า
อ่าสิเฮ็ดฮะ
มันมันเป็นพิมพ์น้อยๆนะพี่น้องก็เลยเห็นเป็นพิมพ์จังซี่ก็เลย พอเทลงมาก็เอาอันแก้วเอาขวดนะแล้วก็มาเน้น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 ให้มันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวคนสวยในเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีคลิปหน้าเจอกันใหม่ นี่เรียงงาม เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผมที่บ่จัก